โอมชานติ วันนี้วันที่สามเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกเป็นผู้แสดงที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ในการละเล่นอันไม่มีขีดจำกัดนี้ นี่คือการละเล่นอันเป็นนิรันดร์ ไม่มีสิ่งใดสามารถที่จะถูกเปลี่ยนได้ คำถามความลับอันลึกล้ำอะไร ที่ลูกๆนั้น ที่มีภูมิปัญญามีสายตายาวไกลเข้าใจ คำตอบความลับอันลึกล้ำของโลกที่ไร้ตัวตน และตอนต้นตอนกลางและตอนจบของละครทั้งหมด สามารถที่จะเข้าใจโดยลูกๆผู้ที่มีสายตายาวไกล ความรู้เต็มๆของเมล็ดและต้นไม้อยู่ในสติปัญญาของพวกเขา พวกเขารู้ว่าทุกดวงญาณเป็นผู้แสดงอยู่ในการละเล่นอันไม่มีขีดจำกัดนี้ และพวกเขาก็สวมใส่เสื้อผ้าที่จะเล่นบทบาทของเขาจากยุคทองไปสู่ยุคเหล็ก ผู้แสดงนั้นไม่สามารถกลับบ้านในระหว่างกลางได้ สาระของคุณธรรมจุดแรกให้ชุบเลี้ยงนิสัยในการที่จะรักษาสติปัญญาของลูกให้ไม่ว่างเว้นในการตรึกตรองความรู้นี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมีเวลาจงไปและนั่งอยู่ในความสันโดษและตรึกตรองมหาสมุทรของความรู้นี้ ให้จดจำพ่อและสะสมรายได้ที่แท้จริงของลูก จุดที่สองจงเป็นผู้ที่มีสายตายาวไกลและเข้าใจการละเล่นอันไม่มีขีดจำกัดนี้อย่างแม่นยำ ให้เฝ้าดูบทบาทของผู้แสดงทั้งหลาย เช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง พรขอให้ลูกนั้นจงเคลื่อนไปข้างหน้าตลอดเวลาเช่นดวงญาณที่สูงส่ง ด้วยพรของความอ่อนหวาน ความอ่อนหวานเป็นคุณธรรมพิเศษเช่นนั้น ที่จะทำให้พื้นที่ขมต่างๆนั้นอ่อนหวานได้ จงให้ดิสตีที่อ่อนหวานกับใครๆ ในไม่กี่ชั่วขณะ พูดคำพูดที่อ่อนหวานไม่กี่คำ แล้วลูกก็จะสามารถทำให้ดวงญาณนั้นรู้สึกได้รับการเติมเต็ม ดังเช่นไม่กี่ชั่วขณะของดิสตีที่อ่อนหวาน และคำพูดไม่กี่คำที่อ่อนหวาน จะเปลี่ยนโลกให้กับดวงญาณนั้นได้ คำพูดสองคำที่อ่อนหวานจากลูกนั้นจะมาเป็นเครื่องมือสำหรับดวงญาณที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นให้เก็บพรของความอ่อนหวานไว้กับลูกตลอดเวลา ให้คงอยู่อย่างอ่อนหวานแล้วทำให้ทุกๆคนอ่อนหวานตลอดเวลา คติพจน์ให้คงอยู่อย่างมีความสุขในทุกเหตุการณ์ แล้วลูกนั้นจะเข้าใจความลับทั้งหมดได้ อัจฉะโอมชานติ